เรื่องเล่าความประทับใจจากชาวค่าย
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา พบกับ ผู้เข้าค่ายของเราท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึง แล้วก็ช่วยแจ้งด้วยว่าพี่มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ แนะนำสั้นๆ
ชื่อประพิณรัตน์พิบูลพงศ์นะคะ ก็ศรัทธาในหมอเขียวมานานแล้ว ยังไม่เคยเข้าค่ายเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
เดี๋ยวถือให้ก็ได้
โดยคำแนะนำของคุณตัว คุณพลยิ่งพลศักดิ์และคุณพรทิพย์ที่อยู่อเมริกานะคะ ก็เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แต่กับคุณหมอเขียวนี้ได้อ่านหนังสือ และเรียนรู้อุดมการณ์ของท่าน ติดตามผลงานของท่านมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ติดตามผลงานร้อนเย็นอะไรก็หนังสือที่ออกมานะคะว่าการรักษาสุขภาพของตนเองอยู่ที่การสมดุลของร้อนเย็น และ มาตอนนี้ตัวเองก็รู้สึกว่าสุขภาพไม่ดี คุณตัวก็เลยแนะนำให้มาเข้าค่ายที่นี่แหละค่ะ อยู่ปากเกร็ดนะคะ ไม่ได้ใกล้ๆนะคะ ไกลมาก ก็พยายามที่จะเอ่อนั่งรถ ตู้มาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้วแท็กซี่ลูกก็มาส่งด้วย พอมาเข้าค่ายวันแรกแล้วก็ติดใจค่ะ ติดใจที่ว่าได้เจอหมู่มวลมิตรที่ดีมาก ลูกก็บอกว่าแม่อยู่บ้านก็มีมวลมิตรดีอยู่แล้วอะทำไมต้องมาที่นี่ล่ะ ก็บอกว่าไม่เหมือนกันนะลูก พอมาแล้วก็จริงๆอะว่าเราเจอคนดีและก็คนที่ อยู่ในอุดมการณ์เดียวกัน โดยโดยเฉพาะการที่ได้สมัครพรรคสัมมาธิปไตยนี้นะคะ ก็เมื่อก่อนก็สมัครเป็นพรรคสมาชิกของพรรคการเมืองการเมืองนักการเมืองการเมืองหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดอะค่ะ พอคุณหมอเขียวมาตั้งพรรคนี้ขึ้นมาก็ดีใจเลยค่ะ ดีใจ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก่อนเลือกตั้งนะ ก็คิดว่าท่านจะเอ่อ มาทำได้ แต่ว่าตอนนั้นท่านก็ยังไม่พร้อมใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ พร้อมเต็มที่แล้วก็เลยได้สมัคร ได้มีโอกาสได้สมัครเป็นสมาชิก ตั้งแต่ไปดูที่ ไปเยี่ยม ที่สวนป่านาบุญสาก็รู้สึกว่าโอเคมาก แล้วก็ได้ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยที่นั่นค่ะ
ค่ะแสดงว่าคุณอาน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าประทับใจ ของท่านอาจารย์นะคะเนาะการมาเข้าค่ายแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นเท่าไหร่ยังไงสุขภาพยังไงแล้วเอาไปใช้ในชีวิตยังไงบ้างแล้วถึงแบบเออมีความศรัทธาจนกระทั่งแบบ มั่นใจในที่พรรคมาสมัครเป็นสมาชิกร่วมกับ อาจารย์นะคะ
ก็เอาคำแนะนำในการรักษาสุขภาพของท่าน ไม่ว่าสมดุลร้อนเย็น ไม่ว่าการที่ดื่ม ดื่มน้ำปัสสาวะ หรือว่าน้ำยาของพระเจ้าไป เราก็ไปทดลองปฏิบัติ แล้วก็ได้ผลนะ ก็ได้ผลในการรักษาตัวของเราที่ได้ผล แล้วก็ปฏิเสธที่จะใช้ยายาของสารเคมีของหมอ และเราคิดว่าในชีวิตนี้ เราไม่อยากจะเข้าโรงพยาบาลอีกเลยอ่ะ ก็เลยต้องขอมาอบรมด้วยตนเองว่าเราจะทำยังไงวิธีไหนที่จะรักษาตัวเราเอง ในการปฏิบัติตนเช่นอาหารการกินอารมณ์ ต่างๆความคิด คือสรุปและยาเก้าเม็ดนั่นแหละค่ะ เราต้องการมาศึกษาว่าจริงๆแล้วอะที่เรารู้มาก่อนนั่นแหละ มันครบถ้วนไหม มัน มันโอเคไหม มีอะไรที่เขาเข้าใจผิดอยู่อีก ก็จะได้ ปฏิบัติให้ถูก เพื่อจะได้สุขภาพของตนเอง และเราอาจจะแนะนำคนอื่นได้
ปีนี้คุณอาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบสามเลยค่ะ
อืม ยังดูสดใสแล้วก็ <laughs> ไม่เหมือนเลยค่ะแล้วเอ่ออาการป่วยที่ที่เคยเป็นมาแล้วก็ได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
อาการป่วยที่เคยเป็นมาที่หมอเขาก็ตรวจเช็คเลือดต่างๆว่ามันไม่ปกตินะ จนปรากฏว่าหมอก็เออถ้าทำยังไงดีเขาไปเจาะไขสันหลัง และเอาเลือดไปตรวจเขาบอกว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง อ่า เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็ ตั้งแต่นั้นน่าจะเป็น สามสี่ ปีมาแล้วนะคะ ก็ศึกษา YouTube ว่าการรักษาตัวของคุณหมอเขียวทำยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าไม่ได้ทำจริงจังนะคะ เช่นว่าอาหารมังสวิรัติเป็นต้น ไม่ได้ทำจริงจัง ทำให้เราสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยก็ต้องมาเข้าค่าย เพื่อจะเรียนรู้การปฏิบัติตนเองที่ถูกต้องตามที่คุณหมอเขียวได้แนะนำมายาเก้าเม็ดนี่คืออะไรและมีอะไรบ้างที่เราทำยังไม่ถูกอยู่ อ่า เราก็อยากจะดูแลสุขภาพของตัวเอง เพราะว่าเราจะได้ได้ ทำสิ่งที่ดี ถ้ามีชีวิตอยู่ก็จะได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อไป ทำสิ่งที่ดีเพื่อ ตนเองและเพื่อส่วนรวม
ค่ะ
คิดอยู่อย่างนั้นนะคะ
ก็เท่าที่ฟังดูนะคะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วว่าการศึกษาทางทาง YouTube หรือศึกษาเองเนี่ยมันก็ดีนะแต่การได้มาเจอค่ายจริงๆเข้าค่ายจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้นใช่ไหมคะ
แน่นอนมากเลยค่ะ วันนี้ลูกก็บอกว่า เอ๊ะ แม่ไปสามวันแล้ว เมื่อวานแม่ก็มืดค่ำนะ อยู่ถึงปากเกร็ดกว่าจะได้กลับถึงบ้านก็สองทุ่ม แม่หยุดได้เหอะวันนี้ พักสักวันหนึ่ง บอกไม่ได้หรอกแม่จะต้องไป เพราะว่ามันจะได้ไม่ครบนะ ถ้าไม่ไปไม่ครบนะลูก คือแต่ละวันเราก็ได้อะไรที่ว่า โอ้ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราอ่านหนังสือโอเค เราฟัง YouTube แต่มันไม่ครบถ้วนนะคะ ฟังอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เราจะได้มาสอบถามได้ว่าจริงๆเขาปฏิบัติยังไง ถึงจะได้ที่เราทำไปที่ไม่ถูกนี่เพราะอะไร เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง ซึ่งลูกๆเขาก็บอกว่าไม่อยากให้แม่เป็นอย่างนี้นะ อยากให้แม่กินหมูกินไก่กินไก่ตลอด แต่เราก็ในโต๊ะกับข้าวที่ลูกกินเราก็เฉยๆกับสิ่งเหล่านั้นนะ เราก็คิดว่า เราก็โอเคแล้วเพราะเป็นคนกินผักอยู่แล้วอะ แต่ว่าทำอาหารยังไม่อร่อย ก็มาดูว่าเอ๊ะเขาทำอร่อยยังไงนะที่นี่ รสชาติถึงอร่อย วันนี้ก็กินอร่อยมากเลย ซุปมะเขือ
คิดว่านะคะคุณยาคุณอาก็คงอยู่ต่อไปจนจบค่ายนะคะอีกก็วันนี้ครึ่งอีกสองวันนะคะแล้วก็ในค่ายต่อไปก็คงจะได้พบปะจะเจอกันอีกนะคะเพราะว่าที่นี่นะคะก็เป็นค่ายที่บวรสันติอโศกก็จะมีกันทุกเดือนเนาะอย่างเอ่อเดือนกุมภาเนี่ยที่จะถึงนี้ก็วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด ค่ะก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จริงคุณอาอยู่ กรุงเทพเนาะ เอ่อตรงนี้ก็จะมีใกล้ๆที่อาบอกว่าสวนสามสวนป่านาบุญสามก็จะมี
ไปคุยมาระดับหนึ่งแล้วก็ได้อาหารสุขภาพไปกินเยอะแยะแล้วไม่ว่าถั่วลูกไก่แป้งแป้งลูกไก่หรือว่ารำข้าวรำข้าวอะไรเนี่ยของคุณหมอเขียวที่แนะนำมาก็พยายามเอาไปทำกินเพื่อสุขภาพของเราเองโดยไม่ต้องไม่ได้เป็นกินเนื้อสัตว์จะได้ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์
ได้ ก็อ่าก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณอาที่ให้ข้อมูลแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ